สวัสดีค่ะบักสภาพมาสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงมิ้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA และ CI นะคะหรือว่าจะเป็นน้องปลากันละเบเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 4,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 200-250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะขออนุญาตประมาณการ 18 บาทนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรามีไลฟ์ไปแล้วไปครึ่งทางแล้วอีกครึ่งทางคุณพี่คะเน็ตหลุด
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นช่วงอะไรนะคะอัปเดตข้อมูลของ Facebook หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ
ขออภัยลูกค้าด้วยไปต่อไม่รอเลยแล้วกันแต่ว่าเราจะมาแบบคำเดียวกันเป๊ะๆนะ
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นหมวดประหยัดไม่ว่าราคาค่ะ
4,500 บาทค่ะ
ราคา 4,500 ราคา 4,000 ราคา 4,000 ราคา 4,000 ใกล้กันนะใกล้กันกับคลิปแรก
500 บาทค่ะ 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 เหมือน อันนี้น้อยกว่าคลิปแรกใช่
น้อยกว่าเอาใหม่ราคา 4,500 บาทค่ะ
4,500 บาทค่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ มันไม่ได้คอนเซ็ปต์เดิมเลยอะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าต้นทุนเฉลี่ยประมาณ 18 บาทเท่านั้นตัวนี้นะคะ 18 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานเสื้อแฟชั่นรวมผ้าเน้นไซส์ใหญ่ L XL 2XL 3XL นะคะลูกค้าจะไซส์ประมาณนี้ใครเป็นสาวอวบสาวอ้วนนะลูกค้าจ๋าต้องหมวดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสตาร์ทแต่ไซส์พี่ใส่น้ำไป
ใช่
ไซส์ L ไซส์ XL ไซส์ XXL 2XL 3L 4XL แล้วแต่ลูกแล้วแต่กันละสอบเป็นรวมผ้าค่ะคุณพี่จ๋าถามหาเนื้อผ้าจ้า
ผ้าคอตตอนค่ะผ้าซิลค่ะผ้าชีฟองค่ะผ้าสเปนเด็กค่ะลูกค้าจ๋าผ้ายงผ้ายืดมีมาหมดลูกค้าจ๋ารวมผ้าตัวนี้รวมๆมาหมดเลยนะคะ
ขาแขนด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเป็นแขนสั้นสายเดียวแขนกุดเสื้อครอบนะคุณพี่คะเป็นแขนยงแขนยาวมาหมด
ใช่ค่ะ
แล้วคะโทนสีด้วยมีตั้งแต่ลายเรียบๆลายมินิมอลโทนสีที่สดใสค่ะคุณพี่คะลายตั้งลายนอนลายจงลายจุดลายดงลายดอกมีมาหมดค่ะเอาง่ายๆค่ะเป็นหมวดประหยัดได้เลยราคาก็คุ้มนะคุณพี่ค่ะราคา 4,000 ราคา 4,000 ราคา 4,000 ต้นทุน18
500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ
บาท18 บาทซื้อ10 กระสอบนะคะคุณพี่คะได้ส่วนลดไปด้วยทุกลูกนะลดต้นทุนต่อชิ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
จากต้นทุน18 บาทนะคุณพี่คะถ้าซื้อ10 กระสอบนะอุ้ยลดเยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 15-16 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณการก่อนนะคุณพี่ค่ะ
ลดต่อลูกด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับราคาส่ง
ล ดทุกลูก
ใช่ค่ะ
ลดต่อกระสอบไปเลยคุณพี่ค่ะเอาง่ายๆซื้อ10 กระสอบนี้ลดไปเลยแต่ว่าต้องรายการเดียวแต่ถ้าอยากได้รายการอื่นที่ลดลงไปด้วยก็20 กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะพี่ว่าแจ้งเรื่องวันหยุดดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวว่าบริษัทเราปิด
ค่ะลูกค้าคะสำหรับปีใหม่เราหยุด 2 วันนะคือวันที่ 31 กับวันที่ 1 นะคะลูกค้าจ๋า2 วันเท่านั้นสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูสินค้าก็สามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเราเปิดนะคะ ถึงวันที่ 30 นะคะ แล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งวันที่ 2 เลยนะคะลูกค้าจ๋าวันที่ 2 หยุดแค่ 2 วัน ลูกค้าจ๋าใครกลับบ้านนะอยากแวะเข้ามาแวะเข้ามาได้ค่ะใครที่ว่ากลับมาจากบ้านกำลังจะขึ้นกรุงเทพนะคะอยากแวะเข้ามาก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะจะไปส่วนมากเราหลักๆเราจะอยู่ทางสายใต้เนาะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าขาลงใต้นะคุณพี่ค่ะเอาง่ายๆหลักๆเลย ตลาดทะเลไทย
อ่ะ
จุดหลักๆเลยถ้ารู้จักตลาดทะเลไทยมาไม่ยากค่ะคุณพี่ค่ะแต่ทุกวันนี้ลูกค้าแบบทันสมัยกว่าเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปักหมุดมาเลยคุณพี่ค่ะหรือว่าจะวัดโพแจ้ก่อนก็ได้หรือว่าจะบางท่านบอกว่าเอกชัยก็ได้เอกชัยประมาณ149ใช่ไหมคะนางคะเอกชัยประมาณ149ก็ได้หรือว่าจะตลาดมาตลาดทะเลไทยก็ได้จุดหลักๆนะคุณพี่คะเพราะว่าถ้าเป็นคนบางคนจะไม่เล่นแบบว่าปักหมุด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะจำได้ว่าอยู่จุดไหนยังไงก็รู้แล้วก็อ๋อเลยค่ะนางค่ะ
ใช่ค่ะ
วัดโพแจ้เป็นหลักค่ะคุณพี่ค่ะง่ายๆนะคะมาไม่ถูกยังไงก็โทรหาแอลได้นะคะ
ไม่ได้ เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจลูกค้าค่ะโทรได้ทุกเบอร์นะคะหรือว่าเบอร์ไป add ไลน์ก็ได้อยากให้เราส่ง location ให้นะคะลูกค้าจ่าย add ไลน์ส่ง location ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ CF ด่วนๆค่ะคุณพี่ขา CF ได้เลยนะคุณพี่ขา CF ได้เลยนะลูกค้าจ๋า CF ได้เลยใส่ลุ้นคุณพี่จ๋าใส่ลุ้นใส่ลุ้นเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้ในราคา 4,500 บาทค่ะกระสอบนี้ในราคา
500 บาทค่ะ
4,500 บาทค่ะคุณพี่ขาต้นทุนคุ้มมาก
4,500 บาทค่ะ ใช่ค่ะ
ประหยัดเที่ยงคุณพี่จ๋าต้นทุน18 บาทน้ำขาเบาบางมาก
ใช่ค่ะดูค่ะ
ต้นทุน18 บาทขาย60ขาย59ขาย69ขาย79ขายตัวละ100ยังได้อันนี้แบรนด์ก็มีเยอะอยู่นะแต่เราไม่ได้ดู
ใช่ค่ะ
หยิบขึ้นมาตัวนี้เป็นลิสคาร์บอนค่ะคุณพี่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ทางอเมริกานะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ทั่วไปเลยแล้วรู้สึกว่าจากที่จับผ้าดูเนื้อผ้าค่อนข้างดีลูกค้าค่ะเนื้อผ้าดีมากอะไรคะลีป้า
ใช่ค่ะ อุ้ย ลีพูดถึงแบรนด์มาเลยค่ะน้ำค่ะพูดถึงแบรนด์ตัวนี้มาเลยตัวนี้เป็นลีนะคะลูกค้าจาลีมีมาลิสคาร์บอนมีมาวันนี้มีมาค่ะคุณพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยลิซาบอน
อุ้ยเห็นไหมพูดแล้วก็มาเลยแต่แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคุณพี่ค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มมากค่ะบอกได้อย่างเดียวเลยเป็นไซส์ใหญ่นะแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะคุณพี่ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ของทางบริษัทบัคเราเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีด 5-15% ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ อ่ะมีเจอบ้างค่ะน้ำค่ะเปื้อนดำแต่ว่า
ใช่ค่ะ
A B แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันแต่แนะนำพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะคะสามารถเข้ามาดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะเข้ามาดูก่อนยังไม่ซื้อไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
หรือว่าวันหยุดนะคะจะเป็นวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ให้ลูกให้หลานมาเล่นอยู่แถวๆนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะเรามีไอติมนะคุณพี่ขามีเป๊ปซี่นะคะมีน้ำเปล่ามี กาแฟนะคะมีชาเขียวนะคุณพี่ขามีน้ำตะไคร้นะคะบริการลูกค้าทุกท่านนะคะจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ค่ะคุณพี่ขาซื้อได้ห่อกลับบ้านได้
หมายถึงซื้อผ้า
ไม่ซื้อผ้า
ซื้อไอติม ไม่ต้องเราแจกฟรีนะคะลูกค้าจ๋าใครที่อยากแวะเข้ามาแวะเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะไม่ได้ขายไซส์ใหญ่เรามีเป็นไซส์เล็กทั่วๆไปนะคะเช็คราคาเช็ค คุณภาพได้นะคะคุณพี่ขา
ใช่ค่ะ ขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะ
คุ้มอ่ะคุ้มจริงค่ะน้ำค่ะบอกได้คำเดียวสุดคุ้มนะคะอย่ารอช้าค่ะคุณพี่ค่ะ F ก่อนได้ก่อนขายก่อนรวยก่อนช่วงปีใหม่นะคุณพี่จ๋าถ้าคุณพี่ท่านไหนที่สั่งสินค้านะเราอยากให้ไม่เกินวันที่26แล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คือสั่งได้นะเรากระจายได้บริษัทบัคเรากระจายสินค้าให้ลูกค้าวันสุดท้ายก็ประมาณ28นะ
ใช่ค่ะ
หมายถึง28เนี่ยรถเราจะไปส่งให้ขนส่งเอกชนกระจายสินค้าให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะคุณพี่คะแต่ว่าบางรอบอาจจะเป็นรับสินค้านะคุณพี่คะรับสินค้าแต่ว่าไม่กระจาย
ใช่ค่ะ
น้ำจ๋ามี2แบบนะคุณพี่จ๋าเราส่งให้ได้26ก็ได้27ก็ได้28ก็ได้29ก็ส่งให้ได้
ค่ะ
แต่ว่าขนส่งอาจจะไม่กระจาย
ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่คะแต่ว่าถ้าลูกค้าสะดวกเข้ามารับก็รับได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจะเน้นย้ำนะรีบสั่งของขึ้นบ้านค่ะจะเป็นภาคเหนือก็ได้ภาคอีสานก็ดีหรือจะเป็นช่วงภาคกลางนะคุณพี่คะก็สั่งเหมือนกันภาคใต้ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
รถจะติดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเทศกาลรถก็จะเป็นอ่างๆนิดนึงนะคะต้องรีบสั่งสินค้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับสิ้นเดือนนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นนะคะของเดือนธันวาค่ะลูกค้าจ๋าไม่ใช่ลืมนะลูกค้าจ๋าลืมว่าจะสั่งสิ้นเดือนเดี๋ยวรอสิ้นเดือนสั่งวันนี้ติดปีใหม่พี่แอล
ลืมยังไง ปีใหม่
เจอกันอีกทีมกราปีหน้าไม่มีแล้วนะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนธันวาใช่คนละเดือนแล้ว
ไม่คนละเดือนแล้วนะ ถ้าเลยวันที่31ธันวาคุณพี่จ๋าหมายถึงเที่ยงคืน
อ่ะ
ไม่ได้แล้วนะคุณพี่จ๋าคุณพี่โอนมาอาจจะเป็นตีหนึ่งตีหนึ่งก็เลยนิดเดียวเองเนาะก็ไม่ได้นะคุณพี่จ๋าโปรโมชั่นของเรานะคืนกำไรจริงๆบางรายการลดไปนะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
2-3 พันก็มีนะแล้วก็คุณภาพเกรด A ด้วยนะคะคุณพี่คะเช็คโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคแล้วก็ฝากอีกข้อหนึ่งเราไม่ได้พูดถึงเรื่องผ้าเนาะช่วงนี้เราขออนุญาตพูดถึงเรื่องสมาชิกแล้วก็เป็นโปรโมชั่นก่อนสิ้นปีเราอยากให้ลูกค้าที่สั่งซื้อกับบริษัทบัคแต่ต้นปีมกราปี6ปี66 จนถึงธันวาค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเราอยากให้เป็น
ใช่ค่ะ
อยากให้เป็นอยากให้เป็นข้อดีคุณพี่ขาโปรแต่ละเดือนสามารถซื้อได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ถูกใจเดือนธันวาก็มกราคมภาไม่ถูกใจทั้งปี67ก็รอปี68ปี68อันนี้คือหยุดขายไปปี68รอปี69อันนี้เราพูดข้ามปีไปเลยนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขายปี69ค่ะเริ่มสตาร์ทขายใหม่โอ้ยคุณพี่ขาจะกี่ปีกี่ปีเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเป็นแล้วเป็นเลย
ใช่ค่ะ
ชอบตรงนี้ค่ะชอบตรงนี้เราชอบตรงนี้เป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุแต่ต้องแจ้งชื่อให้ถูกนะคุณพี่คะอย่าโต๊ดนะชื่อหนึ่งนามสกุลหนึ่งว่าได้เด้
ใช่ค่ะ
ต้องเอาชื่อให้ถูก
ใช่ค่ะหรือเบอร์โทรก็ได้
นามสกุลเบอร์โทรก็ได้แต่ว่าเบอร์โทรอาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะน้ำค่ะอาจจะเป็นชื่อก็ได้นะคะอ่ะประมาณการค่ะน้ำค่ะกับหมวดไซส์ใหญ่ของเรานะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA และ CI นะคะหรือว่าจะเป็นน้องปลากระเบนเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 4,500 บาท น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 200-250 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการ 18 บาทคุณภาพเกรด A ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ